อันดับสี่ Type เจ็ดสิบห้า sph นะครับผม ซึ่งมันก็คือรถอัธจรสัญชาติญี่ปุ่น โดยที่คันนี้จุดเด่นของมันก็คือเรื่องอัตราการประจุกระสุนของมันที่ไว สิบ วิถ้วนเป็น auto load นะครับผม อ่า แล้วก็กระสุน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรที่เป็น standard อเมริกันก็คือ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วก็ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ แต่ว่าคันนี้ก็จะมีกระสุนพิเศษมาให้เป็นกระสุนของมันเองก็คือกระสุน Type เจ็ดสิบห้า นะครับผม ซึ่งไอ้ลูก Type เจ็ดสิบห้าเนี่ยครับเทียบกับ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ลูก Type เจ็ดสิบห้า จะดีกว่าก็คือความเร็วกระสุนที่สูงกว่าทำให้เวลาเราเล็งอะครับผมมันจะได้อ่าไม่ต้องถี่เยอะไม่ต้องเล็งยากขึ้น ก็ช่วยให้เล็งง่ายขึ้นนั่นแหละอ่าแต่ว่าจะแลกกับแรงระเบิดที่ลดลงมาแค่โลนึง ไม่ใช่ไม่ใช่โลนึงขอโทษร้อยกรัม ลดลงมาแค่หนึ่งร้อยกรัม แต่ก็แค่ร้อยกรัมเอง ถ้าเรายิงคันอื่นยังไงก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ติดที่รถคันนี้นะครับผมมันยังก็ตามสไตล์ howitzer คือมันบาง แต่คันนี้มีปืน เอ็ม ทู ให้เป็นของพลปืนที่เป็นผบมาคุมนะครับผม เอ็ม ทู รถคันนี้นั่งกันมาทั้งหมด หก นายนะครับ โดยที่จะมีพลบรรจุกระสุน สอง คน ก็เหมือนเดิมพลบรรจุกระสุนเอามายัดเข้า autoload โดยที่ First Stage คันนี้นะครับผมทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ สิบแปด นัด ซึ่งเล่นจริงๆ คุณยิงน่าจะยิงไม่ถึง สิบแปด หรืออาจจะนานๆทีได้ยิงถึง สิบแปด นัดนะครับผม อ่า แล้วก็ความเร็วของรถของมันนะครับผม ความเร็วรถมันที่ถือว่าค่อนข้างจะโอเค อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับผม ก็เป็นรถที่ไม่แย่ ไม่แย่ แต่ติดก็คือตอนคุณสต็อกคุณปั่นด้วยกระสุน เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด อาจจะลำบากหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่ามันเล่นยาก เหมือนใครที่เคยเล่นพาลาดินตัวปืนสั้นมาก่อนน่ะ อ่า พาลาดินตัวปืนสั้นเป็นอย่างนั้นเลย โหลดแย่กว่าด้วย แต่ก็อะไรหลายๆอย่างก็คล้ายๆกันนะครับผม ก็เป็นรถที่เล่นสนุกดี ใครที่เล่นญี่ปุ่นก็เก็บเถอะ มีอยู่คันเดียวนะครับ howitzer อนาคต Type อะไร เจ็ดสิบเก้า หรือ เก้าสิบเก้า สักอย่างมันมันจะโผล่เข้ามาเดี๋ยวก็รอดูกันอีกทีนึงว่าจะอัปเดตมาไหมนะครับ รถญี่ปุ่นคันนี้ก็เป็นรถที่น่าสนใจ แต่ก็อย่าไปหาเล่นบู๊แล้วกัน เหมือนที่ผมทำนะครับ ตายอย่างเดียวนะครับ อย่าหาทำอ่ะแล้วก็ backup ของเรานะครับผมที่เป็นญี่ปุ่นก็จะมีเป็นอเมริกา มีอังกฤษ แล้วก็อาจจะมีสวีเดนกับอิตาลีนะครับผม ส่วนเป้าที่เราจะไปเจอกันประจำก็คือรัสเซียอยู่แล้ว รัสเซีย จีน เยอรมัน อันนี้จะเจอไปกันประจำอยู่แล้ว ด้วยความที่ rate มัน หกจุดสาม คุณก็จะไปเจอ King Tiger ถ้า up tier เจ็ดจุดสาม ก็อาจจะไม่รู้สิ อะไรอะ อะไรเนี่ย แพตตันอ่ะ ก็ไม่ได้สู้ยากนะ ไม่ได้ยากเลย ถ้าเกิดเจอรัสเซียก็ ไอ เอส สาม ซึ่งก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่นะครับ แค่รู้วิธียิงแค่นั้นเอง อ่า แล้วก็ท้ายเจ็ดสิบห้า คันนี้นะครับผม มันเป็นรถที่ค่อนข้างจะ unique นิดนึง ก็คือด้วยความที่รถมันโหลดไว แล้วปืนมันค่อนข้างจะย้อย ก็หามุมอยู่ดีๆ เหมือน howitzer คันทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่คุณควรจะระวังก็คือเสาอากาศของคุณที่ค่อนข้างจะสูงมาก สูงแบบสูงชิบหาย ถ้าเกิดเครื่องบินเห็นคุณ รถถังฝั่งนู้นเห็นเขา แล้วเขาเล่นวิธีกระสุนวิถีโค้งเป็นก็ซวยนะครับ ตามนั้นเลย ก็คันนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับผม โอเค ไปคันต่อไป let's go อันดับสาม บาคาน หนึ่ง สี่ แบนแคนนอน หนึ่ง สี่ บีคาน หนึ่ง สี่ คุณจะเรียกอะไรก็เรื่องของคุณนะครับ ผมจะเรียกมันว่าบาคาน โอเคนะ บาคาน หนึ่ง สี่ แรงสี่ สัญชาติสวีเดน battle rate หกจุดเจ็ด อาวุธนะครับผม ปืนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร คาน เอ็ม ทับหกสิบ ขนไปได้ สิบสี่ นัด First Stage สิบสี่ นัด ก็เป็นรถที่ให้กระสุนมาน้อยมากนะครับผม อ่ะอัตราการหมุนป้อมปืน เจ็ดจุดสาม องศาต่อวิ มุมกด ลบสอง มุมเงย สามสิบแปด ซึ่งตามตรงคันนี้มันหันป้อมปืนไม่ได้นะครับ มันหมุนไม่ได้ครับ มันทำได้แค่หัน อ่ะ แล้วก็อัตราการประจุกระสุน สามจุดสอง วิ เป็น auto load นะครับผม พลรถนั่งมา ห้า นาย ก็จะมีผบพลปืน พลประจุ สอง คน พลละพลขับนะครับผม น้ำหนัก ห้าสิบสาม ตัน แรงเครื่อง หกร้อย แรงม้า ครบรอบที่ สองพันแปด max speed สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะอืดในหมู่รถ howitzer ด้วยกันนะครับผม กระสุนของมันก็จะมีกัน สอง ตัวก็คือ เอส จี อาร์ เอ็ม ทับหกสิบ มวลระเบิด เจ็ดจุดห้า กิโล วิ่งอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ เมตรต่อวิ เจาะ ห้าสิบแปด มิลลิเมตร แล้วก็ลูกแตกอากาศนะครับผม สเปคเดียวกัน โอเค บาคานนะครับผม เป็นรถที่ผมให้อันดับสาม เพราะว่าอย่างแรกเลยคือกระสุนมันให้มาน้อย และกระสุนมันหมดไวมาก ไวแบบไวจริงๆ นะครับผม สาม วิ ปืน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ไอ้บ้า แล้วก็เรื่องเกราะนะครับผมไม่ต้องไปพูดถึงเลย ป้อมปืน สิบห้า มิล ตัวถัง ยี่สิบ มิล แล้วรังกระสุนของมันก็คือไอ้หงอนที่งอกมาจากหลังป้อมนะครับผม ซึ่งมันโผล่ขึ้นมาสูง แล้วถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเห็นก็ ถ้าเกิดแม่นก็จุดเม็ดเดียวจบนะครับผม รังกระสุนแหก อ่ะ แล้วก็ยังที่มีข้อดีอยู่ก็คือด้วยความที่เหล็กเหล็กประจุกระสุนมันอยู่ที่สามวิ นั่นแปลว่าคุณจะซ้ำเป้า ที่คุณเล็งเอาไว้ได้เร็วขึ้น อย่างเช่นคุณซัด King Tiger ไปเม็ดแรกไม่ไม่ตาย เม็ดที่สองตาย แต่ถ้าเกิดคุณซวยนะครับผมก็คือถ้าเกิดเขาเห็นคุณหันปืนใส่คุณแล้วเขายิงคุณก่อน เพราะว่ารถคันนี้มันก็บาง เป็นรถที่ค่อนข้างจะวัดใจและเล่นยากพอสมควรนะครับผม อ่า แล้วก็ด้วยความที่สวีเดนนะครับผม ไอ้คันนี้เสียงเครื่องแม่งดัง ก็ไม่เชิงว่ามันเป็นดีเซลหรือเปล่า ถ้าคันนี้เป็น turbine หรือดีเซลบอกผมหน่อยผมไม่รู้อันนี้ประคานเนี่ย แต่ก็ยังมีข้อดีอยู่ก็คือเกียร์ถอยหลังมันนะครับผมเท่ากับเกียร์เดินหน้า เดินหน้า สามสิบถอยหลัง สามสิบ นะครับคันนี้ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดไอ้รถคันนี้โดนล้อมก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ตาย อย่างแรกคือมันหมุนป้อมปืนไม่ได้ นั่นแหละ ก็มันเป็นรถที่โหดไหมมันโหดนะ โหดมาก ถ้าเล่นเป็นอยู่แนวหลังอะแต่ก็ถ้าคุณเล่นตามที่ผมอัดมาให้ดูก็ระวังนะครับผม ไหวพริบคุณต้องดีระดับหนึ่ง ตามนั้นเลย ก็เป็นรถที่ อืม ใครที่ปั่นสวีเดนอยู่ก็เก็บๆไปเถอะนะครับผม รถมันค่อนข้างจะ unique แต่ว่าสนุก สนุกมาก สนุกมากเลยล่ะคันนี้ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับผม ระวังสองจุดเลยก็คือเกราะคุณบางและลานกระสุนคุณโผล่และกระสุนมีให้น้อย แต่ไอ้คันนี้มีกระสุนแตกอากาศให้แล้วโหลดสามวิและกระสุนวิ่งไว นั่นแปลความว่าถ้าเกิดคุณเจอเครื่องบินดิ่งใส่คุณ แล้วคุณยังหันปืนไปยิงมันได้อยู่ คุณมีสิทธิ์สอยมันได้นะครับ ซึ่งก็ผมทำบ่อยด้วย แต่ในคลิปอาจจะไม่เห็นกันนะครับ ตามนั้นเลย แต่ถามว่าพี่ครับ แล้วคันนี้เทียบกับคันอื่นๆ ทำไมพี่ให้เป็นอันดับสาม ก็อย่างที่บอกไปนะครับ หมุนป้อมปืนไม่ได้ กระสุนหมดไว รถมันค่อนข้างจะอืด และมันใหญ่ แต่ถามว่าถ้าใหญ่เท่า เอ ยู เอฟ หนึ่ง ไหมก็ไม่นะครับ ไม่เท่า แต่คันนั้นเป็นเป้าง่ายกว่า แต่ผมให้ดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนั่นแหละ เอ ยู เอฟ หนึ่ง นะส่วนบาคานนะครับ ใครที่วางแผนว่ากูจะข้ามดีปะวะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เก็บเถอะ ของดี ดี เก็บเถอะ ก็ตามนั้นนะครับผมคันนี้ ป่ะ คันต่อไป let's go อันดับสอง เอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ เอ ยู เอฟ วัน เอ ยู เอฟ หนึ่ง นั่นแหละ ซึ่งรถคันนี้ก็จะเป็น Howitzer สัญชาติฝรั่งเศส คันที่ถือว่าค่อนข้างจะโหดเลยนะครับผม โอเค เอ ยู เอฟ หนึ่ง คันนี้นะครับผม แรงห้า สัญชาติฝรั่งเศส Battle Rate เจ็ดจุดศูนย์ อาวุธนะครับผม คันนี้จะมีปืน เอ็ม ทู Browning ให้นะครับผม บนหลังคาหนึ่งกระบอก แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร Howitzer ขนไปได้ สี่สิบสอง นัด First Stage ก็ สี่สิบสอง นัด ถ้างั้นคุณจะขนไปกี่นัดก็เหมือนเดิมนะครับผม เท่าโหลดเท่าไหร่เท่านั้น แล้วก็อัตราการประจุกระสุนคันนี้นะครับผม เจ็ดจุดห้า วิเป็น auto load ถ้างั้นก็แปลว่าคุณจะโหลด เจ็ดจุดห้า วิตลอด สี่สิบสอง นัดเลยนะครับผม และอย่างคือคันนี้ยังมีข้อดีก็คือมันมี smoke มาให้นะครับผมทั้งหมด สี่ ลูก แต่ว่าเรื่องเกราะของมันก็ตามสภาพ howitzer นะครับผม รอบตัว สามสิบ มิล ป้อมปืน ยี่สิบ มิล และป้อมปืนมันคือจุดอ่อน เพราะว่ารังกระสุนมันอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ แต่ป้อมปืนมันอยู่โคตรใหญ่แล้วมันบาง นั่นแปลว่าถ้าเกิดข้าศึกเห็นป้อมเราแล้วยิงทะลุมาก็โดนกระสุนตัวแตกนะครับผม แล้วก็น้ำหนักของมันที่ สี่สิบสอง ตัน แต่แรงเครื่องอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นั่นแปลว่ารถคันนี้ค่อนข้างจะขับไว ไวนะครับผม ส่วนเรื่องกระสุนของมันนะครับผมก็จะเป็น standard อเมริกันก็คือ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ลูก smoke เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ตัวแตะอากาศ แล้วก็กระสุนบ้านมันเองนะครับผม มวลระเบิด หกจุดแปด กิโลเท่าของญี่ปุ่นนะครับผม เจาะ ห้าสิบสี่ มิลลิเมตร วิ่งอยู่ที่ แปดร้อยสิบ เมตรต่อวิ สเปคคล้ายๆญี่ปุ่นแต่วิ่งไวกว่ามาก นั่นแปลว่าถ้าเกิดกระสุนยิงมีความเร็วสูง ยิงถูกเป้าได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้นนะครับผม อ่า แต่ด้วยความที่รถคันนี้มา เจ็ดจุดศูนย์ นะครับผม เราอาจจะ up tier ไปเจอ เจ็ดจุดเจ็ด เจอ แปดจุดศูนย์ ซึ่งถามว่าเป็นปัญหาไหม ไม่นะครับผม สิ่งที่เราจะไปเจอกันบ่อยๆ ก็จะเป็นเยอรมัน รัสเซีย แล้วก็จีนนะครับผม ที่เราจะไปเจอกันบ่อยๆ โดยที่เยอรมันก็อาจจะมีหลายคนหลายคนปวดหัวนะครับผมว่ามา raid นี้กูเจอเมาส์แน่นอน ซึ่งไม่ต้องอะไรหรอกครับ เจออยู่แล้ว เจอประจำ แต่ถามว่าวิธียิงมันยิงยากไหมก็ใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับผมในการจะระเบิดหัวคนให้ได้ แต่ถามว่ามันมันทำได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าต้องมีความรู้ในการเล่นกระสุน เอช อี นิดนึง ถึงจะเอาเมาส์ลงนะครับผม แต่ถามว่าแล้วเราจะไปเจอเมาส์บ่อยไหม ก็เอาตามตรงคือบ่อย เพราะว่ามัน rate เจ็ดจุดศูนย์ แล้ว up tier เกมนี้จะ up tier บวกหนึ่งลบหนึ่ง แต่ว่าก็จะไม่ใช่บวกหนึ่งเสมอไป อาจจะเจอบวกสาม บวกเจ็ด ไปเจอ เจ็ดจุดเจ็ด อะไรพวกนี้นะครับ ก็เจอเมาส์กัน แต่ถ้าเกิดตานั้นคุณอยู่กับเยอรมันก็โชคดีไป เพราะจะไม่มีเมาส์มายิงกระบาลคุณ แต่ว่าพี่ครับ แล้วถ้าไปเจอพวกรถตระกูล ไอ เอส สาม ไอ เอส สี่ ล่ะครับ ก็เล็งเหมือนที่ผมเคยสอนไป ที่ผมบอกกันประจำมาแหละ ระเบิดหัวมันไปเลย ไม่ก็ระเบิดแท็กมันนะครับ คันนี้ก็เหมือนเดิม เล่นง่ายสนุกดี แต่ก็จะเตือนก่อนนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเกราะมันค่อนข้างจะบาง แล้วป้อมมันใหญ่ แล้วหลังป้อมมีแต่กระสุน ระวังตัวแตกกันง่ายๆ ทั้งนั้นก็หา vantage point อยู่กันดีๆนะครับผม หาจุดอยู่กันดีๆ แล้วก็ด้วยความที่รถมัน อ่า เอาตามตรงคือหมุนป้อมปืนถือว่าค่อนข้างจะช้านะครับผม แปดจุดห้า องศาเนี่ย ก็เลยต้องเล็งพอดิเล็งดีๆอ่ะ อ่ะ ต้องยิงดักเขาแบบต้องแม่น ถ้าจะเอาจบในนัดเดียว แต่ถ้าเกิดเจอเป้านิ่งก็โชคดีไปนะครับผม อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพลบรรจุกระสุนหรือพลปืนตายไม่ต้องห่วงนะครับ คนนี้มีกันสี่คน รถใช้จริงๆใช้แค่สามคน นั่นแปลหมายความว่าจะมีคนหนึ่งคนเป็นคนสำรอง รอมาคุมปืนนะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งคันนี้สามารถเอาผบคุมปืนหลักได้ นั่นแปลว่าถ้าเกิดพลปืนคุณถูกยิงแล้วรถยังไม่ระเบิดก็มีสิทธิ์คุมคุมปืนไปยิงสวนเขาตอนเขากำลังโหลดกระสุนอยู่ แต่ถ้าเกิดคันที่เราเป็นรถ auto load หรือโดนลุมอันนี้ก็ซวยไปนะครับผม อ่ะ คันนี้ก็เล่นไม่ยากสบายๆนะครับ แค่ต้องมีความรู้เรื่องกระสุน เอช อี ถ้าเกิดมาดูคลิปนี้ก็คงจะมีหมดแล้วล่ะเล่น Hot Howitzer เนี่ย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมรถ เอ ยู เอฟ หนึ่ง คันนี้ ไปคันต่อไป let's go อันดับหนึ่ง VIDAR หรือ อีกชื่อหนึ่งนะครับผมที่คนเขาจะเรียกกันก็คือ k nine thunder ซึ่ง k nine thunder นะครับผมคันนี้จะเป็นของเกาหลีใต้ แต่ว่าอยู่ในเกมก็จะเป็นของสวีเดนนะครับผม เป็นรถ norway ที่อยู่ในสายของสวีเดน ซึ่งคันนี้เป็นพรีเมียมนะครับผม อ่า VIDAR นะครับผมขออนุญาตเรียกว่า k9 แล้วกันนะ k9 rank ห้า สัญชาติ norway Battle Rate แปดจุดศูนย์ อาวุธนะครับผม เอ็ม ทู Browning หนึ่ง กระบอกกระสุน หกร้อย นัดเป็นปืนบนหลังคาของผู้การ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร ซี เอ็น เก้าสิบแปด ขนไปได้ สี่สิบแปด นัด First Stage สอง นัด ซึ่งปืนกระบอกนี้นะครับ ขออนุญาตแล้วกันนะ ปืนกระบอกนี้เป็นปืนของบริษัท Rheinmetall ที่เกาหลีใต้ซื้อลิขสิทธิ์ไปผลิตเอง ซึ่งถ้าปืน Rheinmetall ก็มีอยู่เจ้ามีอยู่แบบเดียวนะครับผม L ทับห้าสิบสอง ซึ่งเป็นปืนกระบอกเดียวกันกับรถ Panzer Howitzer สองพัน ของเยอรมันที่ยังไม่เข้าเกม ส่วนของจริงตอนนี้ก็ไป ยิงเล่นที่ยูเครนแล้วเรียบร้อย ซึ่งคันนี้นะครับผม First Stage ของมันทั้งหมด สอง นัด อ่า ซึ่ง สอง นัดแล้วไง <laughs> ไม่จำเป็นก็ได้คันนี้ไม่จำเป็นต้องมี First Stage ก็ได้เพราะมันโหดจริงๆนะครับผม อัตราการหมุนป้อมปืน แปดจุดหก องศาต่อวิ มุมกดลบสี่ มุมเงย เจ็ดสิบ อัตราการประจุกระสุน หกจุดสี่ วิ เป็น Expert Up เต็มนะครับผม ในขณะที่ First Stage ยังอยู่ ถ้าเกิด First Stage หมดอาจจะอยู่ที่ สิบ วินะครับผม ซึ่งก็เร็วกว่ารถ Howitzer คันอื่นๆอยู่ดี เป็นรถ Howitzer โหลดมือที่ไวที่สุดในเกมนะครับผม เกราะนะครับผมรอบตัวเลย ตัวถัง ยี่สิบ มิล ป้อมปืน สิบสี่ มิล พลรถ ห้า นาย จะมีผบพลปืน พลบรรจุ พลขับ นะครับผม เป็นพลบรรจุ สอง คน น้ำหนัก สี่สิบแปด ตัน แรงเครื่อง หนึ่งพัน แรงม้า ครบรอบที่ สองพันเจ็ดร้อย Max Speed หกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์ถอยนะครับผมอยู่ที่ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่าส่วนเรื่องของที่มันให้มานะครับผมที่ผมให้มันเป็นรถที่ดีที่สุดในเกม เป็นในหมู่ howitzer ก็คือ หนึ่ง คันนี้มีกล้อง thermal ให้เป็นของ gunner และเป็น gen สองนะครับผม แล้วก็ laser rangefinder ไอ้นี่แหละที่ทำให้คันนี้แม่งโหดสัตว์นะครับผม เป็นรถ howitzer คันเดียวในเกมที่มี laser rangefinder ให้และมี thermal ให้ คุณจะยอมแลกไหมกับการที่หมุนป้อมปืนเร็ว แต่คุณได้เลเซอร์ เป็นผมผมยอมนะครับ อ่า และกระสุนที่มันให้มาก็ถือว่าโหดชิบหายนะครับผม กระสุนก็ สาม ตัวนะครับผม Standard American เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ลูกแตะอากาศ แล้วก็ลูก smoke ส่วนกระสุนตัวหนึ่งคือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร โอ อี เอฟ สาม เป็นกระสุนฝรั่งเศสนะครับผม มวลระเบิด เก้า กิโล วิ่งอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบห้า เมตรต่อวิ เจาะ หกสิบเอ็ด มิลลิเมตร จำได้ไหมครับที่ผมบอกไปว่ายิ่งกระสุนมีความเร็วที่สูง ยิ่งโดนเป้าง่าย โดนเป้าเร็ว นั่นแปลว่าคันนี้เป้าไม่ค่อยถี่ ถึงจะถี่ก็ช่างแม่งเพราะกูมีเลเซอร์นะครับผม แต่ถ้าเกิดจะยิงคันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่า first stage มันสองนัด แล้วมุมกดมันไม่ค่อยมี เลยต้องไปหาเนินอยู่แล้วหมุนป้อมก็ไม่ได้หมุนไวนะครับ ถ้าคุณเอาไปเล่นประชิดเหมือนผมก็ระวังแล้วกัน อ่ะง่ายๆเลย คันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ โหดสัตว์จากของที่ให้มา แต่ด้วยความที่รถคันนี้มันเป็นรถที่คนเขาจะไม่ค่อยจับกัน เพราะว่ามันล็อกอยู่หลังบัตรเครดิตนะครับผม ราคาก็รู้สึกจะประมาณ พันหก พันเจ็ดร้อย ประมาณนี้แหละ ผมได้มาตอนลดราคา ไม่ใช่ลดราคาเอ็ดยังไงวะ ไม่ใช่ลดราคาดิ ตอนที่มีอีเวนต์ผมเอารถอีเวนต์ไปขายเลยซื้อมา ซื้อมาตอนแรกก็คืออยากเอามาลองอะไรเห็นว่าโหด ปรากฏซื้อมาปุ๊บถูกใจ โหดมากนะครับ คันนี้ก็ใครที่มีงบแล้วอยากลองหา howitzer ตึงแบบตึงชิบหายมาลองเล่นดู ก็คันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับผม ตึงชิบหายเลยโคตรดี แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับผม ถ้าคุณรับไม่ได้เรื่องเกราะอะไรก็อย่าไปเล่นมัน แต่คันนี้โหลดกระสุนไว ไวกว่า auto load บางชาติด้วยซ้ำ ที่แน่ๆไวกว่ารัสเซีย เอ้ย ไว ไวกว่าฝรั่งเศสนะครับผม ถึงมันจะเป็นโหลดมือก็เถอะ ถ้าเกิดเราอัพพลกระจุกกระสุนเต็มเป็นดาวทองนะครับผม ตอนมี First Stage จะโหลดที่ หก วิถ้วน ถ้า First Stage หมดก็ สิบ วิถ้วนนะครับผม คันนี้ ซึ่งก็ตอนที่ยังอยู่ในเซิร์ฟ test คันนี้ก็โดน nerf แล้ว nerf อีก พอเข้าเกมจริงมาก็ nerf แล้ว แล้วก็ถึงปัจจุบันนี้ nerf ไปอีก ตอนแรก rate เจ็ดจุดเจ็ด นะครับคันนี้ โดดมา แปดจุดศูนย์ นึงแต่ตอนที่ผมเห็นตอนแรก แปดจุดศูนย์ มันจะไหวปะวะ พอลองมาเล่นดูอ่ะ โอ้ยเหี้ยสบาย <laughs> สบายเลย คันนี้สนุกมาก สนุกมาก คันนี้สนุกมาก แล้วก็ใครที่รอประเทศอย่างเช่นเกาหลีใต้หรือเยอรมันได้ howitzer ใหม่ก็อาจจะมีลุ้นนะครับ ลุ้น k9 ลุ้น howitzer สองพัน อะไรพวกนี้ซึ่งเป็นปืนกระบอกนี่แหละ แต่จากทรงไม่น่ามีเลเซอร์ให้ ก็ไม่รู้อาจจะมีให้ก็ได้ เพราะมันเป็นของในอนาคตนะครับ แต่ถามว่าแล้วคันนี้มันเอาได้ทุกอย่างเลยเหรอ ใช่ครับ ยิงได้ทุกอย่างเลย A bar ผมก็เคยไปยิงมาแล้ว ไอ้คันเนี้ย ตัวแตก ร้อง แต่ก็นั่นแหละ รถมันบาง มันต้อง หามุมดีๆอยู่ รถมันค่อนข้างจะเล่นยาก howitzer เล่นยากหมดทุกคันนะครับ อันนี้ผมบอกไปก่อน แล้วก็ คลิปนี้ลงเนี่ย อาจจะเป็นคลิปที่มาหลังอัปเดตแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปแรกก็ก่อนอัปเดต ตอนนี้หลังอัปเดต ซึ่งตอนนี้ก็จะมีพาลาดิน มี พาลาดินมีสองตัวก็ปืนสั้นปืนยาว แล้วก็ ของจีน อ่า howitzer จีน ซึ่งก็ผมยังไม่มีนะครับ แล้วคนรอบตัวผมก็ยังไม่มี แต่อย่างที่ดูมาก็น่าจะเสมือน สอง เอส สาม เลย น่าจะคล้ายๆกัน งั้นก็ไม่รู้เว้ย รอมีก่อนแล้วกันแล้วค่อยถ่ายรีวิว นะครับ แต่ก็ไม่นานหรอก ผมเริ่มมาปั่นจีนแล้วช่วงนี้ อ่ะ ส่วนคันนี้นะครับผมวกมาเรื่อง howitzer นี่ก่อน ถามว่าแล้วพี่ครับ ถ้าเกิดจะเล่นซุ่มไหวไหม โอ้ คันนี้ดีดี ซุ่ม ซุ่มไปเลย คุณอยู่ไกลๆเลเซอร์ชี้เจอ Leopard วันเจอ Patton ซัดได้หมด นะครับ ที ห้าสิบสี่ ที ห้าสิบห้า แต่อาจจะระวังนิดนึงก็คือตอนที่คุณเล่นแล้วดันไปเจอพวก รถที่มี composite แล้วคุณไม่รู้วิธียิง หรือรถที่มี เอ พี เอส อย่าง ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม ดี ก็อาจจะลำบากหน่อยถ้าเราจะยิงมันนะครับผม แต่ก็มีวิธียิงอยู่ ก็คือรถพวกนี้กระสุนมันไม่ได้วิ่งไว ก็เลย ไอ พี เอส ก็จะกันได้อยู่นะครับ รถพวกนี้พอจะกันได้อยู่ แต่ว่า ส่วนใหญ่คนเล่น ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม ดี ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ ส่วนเป้าที่เราจะไปเจอกันประจำนะครับผม ก็จะมีจีน รัสเซีย เยอรมัน แล้วก็อาจจะมีแหลมมาเจออเมริกาบ้าง แต่อเมริกาก็ นิ่มทุกตัว เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม ก็เอาเข้านะครับ คันนี้ยิงได้หมดเลยทุกอย่าง อย่างที่ผมบอกไปซัดเอบามแตก คันที่เหลือก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ก็นั่นแหละ แต่คันนี้ก็เป็นไปได้หาพุ่มอะไรมาติดให้มันนิดนึง เพราะว่ารถมันค่อนค่อนข้างจะสูงนะครับผม หาพุ่มอะไรให้ติดมาให้มันนิดนึง ถ้าคุณรับข้อเสีย howitzer ไม่ได้ก็ควรไม่ควรเล่นนะครับ สักคันเลย howitzer โหลดช้า วิ่งก็งั้นๆ เร็วอยู่บางคันเกราะแทบไม่มีแต่ปืนโหด แต่ปืนสึกยิงยากอีก อันนี้ก็ถ้าคุณรับไม่ได้เรื่องพวกนี้ก็ไม่ต้องมาเล่น howitzer นะครับ ผมบอกไว้ก่อน ตอนที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับผมว่า howitzer เป็นรถที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ในมุมมองของคนที่เล่นเป็น แต่ถ้าเกิดคนที่เล่นไม่เป็นก็ไปฝึกมาซะ หรือถ้าเกิดฝึกแล้วเออไม่โอเค ไม่ต้องเล่นนะครับ ตามนั้นเลย โอเค ก็คันนี้นะครับ ผมให้เป็นเบอร์หนึ่งไปเลย จากที่ดูๆหลายๆอย่างสเปคมาก็โหด ตามนั้นเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วย เจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ย